สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันที่ตรงกับวันที่ การสร้างวัตถุมงคลของค่ายอดิศรเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อ สิบหก มกราคมตอนทุ่มครึ่งนะฮะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที งั้นถ่ายนางพญาไปเมื่อคลิปก่อนแล้ว มาดูพระสมเด็จบ้างก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เอาเท่าที่พอมีอยู่นะครับ ก็จะเห็นนะว่ามีเนื้อเนี่ย ประมาณออกโทนเหลืองแบบจัดๆอย่างนี้หรือจะเป็นขาวๆก็มีนะครับ คือมีมวลสารอยู่ในนั้นเยอะแล้วก็เคสเกจิในยุคนั้นเนี่ยก็ เจ็ดสิบเก้า รูปแบบอลังการมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาขององค์พระกันนะครับเพื่อนๆ เอาองค์ที่ดูง่ายนะครับ องค์นี้อยู่ในตลับอาจจะดูยากนิดนึงนะฮะ เอาเป็นองค์นี้ก่อนนะครับ เป็นประมาณแบบเนื้อจัดๆแตกลายงานะครับ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดของ คร่าวๆขององค์พระก่อนนะครับเพื่อนๆ ประมาณ สามจุดเจ็ด เซนได้นะครับ ใต้ฐานก็อยู่ที่ราวๆสัก สองจุดแปด นะครับ ประมาณนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเนี่ยฮะ พระสมเด็จเหมือนพระสมเด็จทั่วไปชิ้นฟักอย่างเงี้ยนะครับ แดดอาจจะเริ่มไม่มีนะ เดี๋ยวดูนะฮะเนี่ยนะฮะ องค์นี้ก็จะแกร่งๆนิดนึงนะฮะ เริ่มมีการแตกลายงานะ ผ่านมา ห้าสิบสอง ปีพอดีในวันนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็คือ ของค่ายอดิศรเนี่ยดีอย่างนะครับ เขาจะมีปั๊มเป็นเหมือนโลโก้ของค่ายนะครับ ตรงนี้นะฮะ เหมือนเป็นตาโล่นะครับ เหมือนในพระนางพญาที่ผมเคย ให้เพื่อนๆดูเนี่ยฮะ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็โชคดีนะครับ เวลาสะสมก็ง่ายนิดนึง แล้วก็มีส่วนที่ให้ สังเกตเพิ่มนะครับ แล้วก็เป็น พอเห็นว่าเป็นสมเด็จแล้วก็มาดูตรงนี้ก็จะง่ายนะครับ ว่าเป็นของค่ายอดิศรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลองดูเนื้อกันสักนิดนะครับ ด้านหน้านะครับ อ่า เนี่ยนะฮะ องค์นี้ก็จะออกโทนมีแบบออกเหลืองเหลืองน้ำมันนิดๆนะครับ น่าจะเกิดจากการผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ทำให้เนื้อค่อนข้างจัดนะฮะ เริ่มมีการแตกลายงา แบบนี้นะครับ ก็คือแตกเป็นธรรมชาติไม่สม่ำเสมอแบบเหมือนสร้างมาแบบตั้งใจอะนะครับ อันนี้คือแตกเองนะครับ ก็เลยจะแบบเห็นไหมฮะ จะแตกแบบ ก็ไม่มีรูปแบบที่แน่นอนนะฮะ ไม่ได้แตกแบบ เหมือนกันเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ องค์พระก็แกะได้คมชัดลึกดีนะครับ ร่องแขนก็ลึกนะฮะ นี่ฮะ ฐานก็จะงองอขึ้นยันนี้หน่อยนะครับ ปลายตรงนี้ก็จะแหลมๆนะฮะ นี่นะฮะ ดูด้านข้างนะครับ นะฮะสวยมากๆนะครับองค์นี้ สีค่อนข้างนี่นะยังดูนะครับ เห็นไหมฮะชัดนะฮะ ขอบด้านข้างก็ เริ่มมีการหลุดไปแล้วก็ เป็นรูพุนนะฮะ นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ อาจจะดูด้าน ฐานจากการส่องอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะสีจะออกโทนนี้นะครับ กล้องอาจจะจับสีเพี้ยนไปบ้างนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะองค์นี้ค่อนข้างจะปั๊ม ลงไปลึกกันนะฮะ เห็นไหมฮะจะมีรอย หลุดหลุดหลุดพุนพุนพุนเยอะนะฮะ นี่นะครับส่องลงไปตรง โค้ดนะครับ นะฮะ บางองค์ผมจะเห็นวงกลมวงเนี้ยชัดเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกับองค์ที่อยู่ในตลับก็ได้นะครับเพื่อน นี่องค์นี้อยู่ในตลับนะครับ ก็มีการแตกลายงามเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ ปั๊มข้างล่างก็ชัดลึกลงไปอย่างนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้แตกด้านหลังด้วยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามดีนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูเนื้อขาวที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้อยู่ในซองมาอย่างนี้เดิมๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเขาเก็บมาแล้วเย็บแม็กไว้นะฮะเนี่ยผมแกะแม็กออกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูไปด้วยกันนะครับอันนี้จะออกเนื้อแบบฟูๆหน่อยนะครับ เพราะยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ ขนาดก็คงใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีก็ได้ เนี่ยนะฮะ สามจุดเจ็ด นะฮะ นี่นะครับ สองจุดเจ็ด ประมาณนะฮะ เนี่ยนะครับ ลองมาดูนะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยดีฟ้าเริ่มมืดนะครับ นี่นะฮะ ก็จะดูเลอะๆหน่อยนะครับเรามาเทียบกันนะครับ เห็นไหมฮะสีสันต่างกันนะวรรณะของ มวลสารนะครับองค์นี้แบบดูจัดมากนะครับแตกลายงานแล้วนะฮะ จะดูดูหัวเข่านะครับดูนะฮะ นี่ก็โค้งเด้งเหมือนกันเลยนะฮะ นะฮะ ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะตรงนี้เหมือนเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะแหลมเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะโชคดีวันนี้พอมีแสงทำให้เห็นสีสันขององค์พระแตกต่าง กันตรงที่เนื้อจัดๆใช้มาบ้างกับเนื้อที่อยู่ในซองยังไม่ผ่านการใช้นะครับ ความหนาองค์นี้ก็จะหนากว่าด้วยเห็นไหมฮะดูนะครับหนากว่านะครับ นี่แล้วเรามาดู โลโก้ด้านหลังนะครับ เนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาแยกดู ตรงนี้นะครับ ซูมดูนะครับเพื่อนๆ อ่านี่เหมือนเห็นเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะครับตรงนี้ นี่นะครับดูมีเส้นนะฮะตรงนี้นะครับ ก็เป็นสีอีกโทนหนึ่งนะครับ ก็ออกขาวๆนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ ด้านหลังดูด้านข้างก่อนนะครับรอยตัดนะฮะ นี่นะก็จะมีการแตกแยก ของเนื้อนิดหน่อยนะฮะ นี่นะครับ นี่ มีความแห้งนะครับห้าสิบสองปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าอายุกลางๆนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับตัวโค้ดนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็มีความพุนๆของเนื้อด้านหลังนะครับ มีรอยแตกลานนิดหน่อยนะฮะ ส่องดูนะครับ นี่นะฮะ ก็เปรียบเทียบทั้งสององค์นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ น่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นนะครับ สำหรับพระสมเด็จของค่ายอดิศรที่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ วันที่ สิบหก มกราคมตรงกับวันนี้พอดีนะครับ ก็เลยเอามาถ่าย ชมกันนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีอะไรข้อมูลเพิ่มเติมก็แนะนำมานะครับ จะได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดนะครับเพื่อนขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ